ได้ติดเครื่องไหมวันนี้
คาดว่า
ฮะ
จะได้ติดครับ
ฮะ
ติดครับ
ได้ติดบ่
ครับ ก็เหลือใส่ ครอบ แล้วก็ปั๊ม power อุดไว้ก่อน
แล้วก็ติดเครื่องดู
ครับ
อ๋อ นี่น้ำยาอะไรเนี่ย
อันนี้น้องมันใส่น้ำยาล้างจานธรรมดา
สไลด์เนี่ยนะ
ครับ
นี่ย
มันเป็นที่ฉีดให้โฟมมันออก
อ๋อให้เป็นโฟม
ครับมันเลยล้างง่าย
โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามชมครับว่า จะ สะดุดหรือไม่สะดุดเหมือนเดิม หลังจากที่เอาปั๊ม โซล่าไปทำมาครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายแค่บดวาล์วใหม่ แค่นั้นเองครับ <coughs> หมดไป 2,500 บาท เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู ปั๊ม power นะครับเปลี่ยนใหม่เลย ของเดิมมันหอนครับ มันไม่ได้เห่านะมันหอน นี่เดี๋ยวให้ดูครับอันนี้ซื้อมาใหม่ ก็ใครเคยใช้ยี่ห้อนี้บ้างนะ ก็แนะนำบอกหน่อยครับว่าใช้ดีไหม นี่ผมก็เพิ่งเปลี่ยนเป็นครั้งแรกตั้งแต่เล่นรถมานะครับตั้งแต่ซื้อคันนี้มา ช่างบอกว่าแนะนำให้เปลี่ยนใหม่เลยเพราะว่าถ้าซ่อม มันไม่หายเพราะว่ามันดังแล้วมันหอนแล้ว มันจะไม่ดีครับ ตัวนี้ ซื้อ 3,000 บาทนะครับ power อะไรนี่ อะไรนี่ ปั๊มอะไรเนี่ย steering อะไร steer ไรอะไรนี่ 3,000 ถ้วนนะครับ ตอนแรกว่าจะซื้อเก่านอกมา แต่ก็เลยเอ๊ะเอาลองเอาไปดูหน่อยซิมันมีไหม ปรากฏว่ามันมีขายนะครับ ตัวนี้มันจะกำกับมาไว้ให้นะครับ มันจะมี HO เอ้ยJO 7 7C มันจะใส่กับรุ่นนี้ไม่ได้นะครับมันต้อง GO 8C ตูดเล็ก แล้วก็เครื่องนอก ต้องมีกำกับว่าเครื่องนอกด้วย ถ้า GO 8C ไม่กำกับเครื่องนอกเอามาดูแล้วมัน ตัวเดือยตรงนี้มันจะสูงกว่ากันครับแต่ลักษณะเหมือนกันแต่ว่าเดือยตรงเฟืองนี่จะสูงกว่า เขาก็เลยถามว่ารถนอกไหมบอกว่ารถนอกครับ ก็เลยนี่ครับเขามีกำกับเครื่องนอกเห็นไหมนี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับของใหม่มันเป็นยังไง ของใหม่ โอ้หุ้มมาอย่างดีเลยเว้ย โฟม นี่ประมาณนี้เลยอุ้ยหนักเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ย นี่ครับของใหม่ครับ แกะละ ก็ จะมีเอกสารมาให้นะครับเป็นใบอะไรวะเนี่ยนี่ เดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรวะ ข้อแนะนำ ก่อนติดตั้งตัวปั่น power นะครับ ข้อ 1 ก่อนติดตั้งควรนำ น้ำมันโซล่าเติมในรูน้ำมันทางเข้า แล้วใช้มือหมุนเฟือง ให้น้ำมันไหลออกอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะล้างคราบ น้ำยาออกให้หมด ข้อ 2 จากนั้นเติมน้ำมันพืช เติมน้ำมัน power จนเต็ม แล้วหมุนเฟืองอีกครั้ง เพื่อให้น้ำมันเต็มในตัวปั่น power แล้วจึงติดตั้งอ๋อ ก็คือหมุนให้มันดูดให้มันเต็มในนี้ก่อน มันจะได้ไม่ทำให้เฟืองดำไอ้เฟืองดังไง เอ้ยแล้วผมได้ซื้อน้ำมัน power มาไหมวะเนี่ย ชิบหายแล้ว นี่ เดี๋ยว ไอ้มีน้ำมัน power ไหม มีอยู่เนาะ เอาทำไมเขาต้องให้น้ำมันโซล่าล้างไง นี่
น่าจะ
เขามีบอก
เขาใส่น้ำยากันสนิมมา
กันสนิม ล้างออก
ล้างออกแล้ว
แล้วก็ให้เติมน้ำมัน power ใส่ในนี้ แล้วค่อยหมุน อ๋อ
เพราะว่าใส่น้ำยากันสนิม
น้องบอกว่าเขาน่าจะใส่น้ำยามาครับมีน้ำยา
น้ำยาเคลือบไว้ครับไม่ให้มันลอย
เคลือบ น้ำยาเคลือบเพราะว่าไหลมันไว้นานนะครับบางทีมันก็ไว้นานเนาะ นี่ครับ ถ้าไม่ใช่หัวนอกไอ้ตรงนี้ไอ้เดือยตรงนี้มันจะสูงครับเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้แหละอันนี้นี่เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยมันจะสูงมานี่แล้วเฟืองมันก็มาอยู่นี่ อันนี้ตรงเปกตรงปกเลยเนี่ย ตัวเดียวกันเป๊ะเลยนี่ เป๊ะๆเลย นะ เดี๋ยว รอ ตอนนี้กำลัง ใส่ ซีล O-ring ฝาครอบวาล์วครับ O-ring ฝาครอบวาล์ว แล้วก็จะได้ไล่ ปิดแล้ว แล้วก็จะใส่นี่ปั๊ม power แล้วก็ติดเครื่องดูเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงปั๊มก็ผมก็สงสัยอยู่ตรงจุดหนึ่งนะ มันมีรอย mark ไว้ แต่ว่าพอมาใส่ปุ๊บไม่รอย mark มันไม่ตรงกันวะ มันจะเป็นอะไรไหม นี่ ครับคนดูครับ นี่นะ ตอนนี้มันจะเป็นรอย mark ขีดสีไว้ตรงนี้กับตรงนี้ แต่ตอนนี้มาใส่คือไม่ตรงกันนะ อันนี้คือตั้งได้แค่นี้ใช่ไหม ตั้งเสร็จแล้ว
อันนี้คือ
ได้ตำแหน่งนี้
ตรง mark ข้างหลัง มันจะมี mark ข้างหลัง
มาข้างหลังได้แล้ว
ครับ
ตรงแล้ว
อันนี้ตรง mark ที่0 องศา
เดี๋ยวรอดูครับ ประกอบปั๊มเรียบร้อย จะโมหรือจา จะนิ่มไหมทีนี้ นิ่มไหม
ต้องรอชมครับ
ต้องรอดูใช่ไหม
ครับ
โอเค รอติดตามชมครับ ว่าจะนิ่มหรือจะ นิ่มหรือจะน่วม GO8C คันนี้เป็นตัวนี้มันจะเป็นปั๊มเล็กมันจะเป็นเครื่อง J1 ครับ แต่ถ้าได้เอาปั๊มใหญ่มาใส่ผมว่ามันแรงนะแรงนะก็น่าจะแรงกว่านี้นะรอเรือชัดเจนไหม รอเรือ ผมเป็นคนสุรินทร์เหลา เป็นคนสุรินทร์เหลา ไม่ใช่คนบุรีรัมย์นะ ได้เมียอยู่บุรีรัมย์ บ้านเกิดอยู่สุรินทร์สุรินทร์ รอเรือชัดเจน นี่แหละเขาตอนสมัยเรียนครูว่าออกเสียงรอเรือให้ชัดเจน รอเรือรอลิง ต้องทากาวด้วยนะ ผมก็รอลุ้นอยู่นะครับว่า จบไหม ต้องทากาวด้วยอ่ะ
บางๆครับข้างใน เพราะมันไม่ใช่ตัวใหม่
อ๋อ มันไม่ใช่ยางใหม่ใช่ไหม นี่เรียนจบอะไรมานี่
เรียนจบช่างยนต์
ช่างยนต์ โอ้
แต่ว่า ไม่ค่อยมีสอนนะครับ
พาเครื่องได้หมดแล้ว
ก็
ทำได้ไหม
พอทำได้อยู่ครับพอได้
ทำได้
แต่ก็ยังไม่เซียนเท่าไหร่
อ๋อยังไม่เซียน นี่มันไม่ยากหรอกถ้าได้เรียนแล้วเชื่อดิ มันขึ้นอยู่กับเรานี่แหละว่า จะทำแบบ อ๋อมันขึ้นอยู่กับนั้นเลยมันต้องดูตำราด้วยนะเนาะ การอัดน็อตปอนเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหม เครื่องรุ่นนี้ อัดน็อตกี่ปอนด์เท่าไหร่เท่าไหร่มันต้องดูตำราควบคู่ไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่า อัดมั่วซั่วนะไม่ได้นะครับ แต่ละเครื่องเขาก็มีตำรา ในการบอกอัด ปอนด์เท่าไหร่เท่าไหร่ มันถึงจะอยู่ครับ นี่เรียนจบแล้ว
จบแล้ว
อ๋อ เรียนจบแล้วมาช่วยพ่อทำงานแล้วครับสานต่ออาชีพพ่อ อย่าล้อเล่น เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ รอลุ้นครับว่าจะ เดินนิ่มไหม ถ้าเดินนิ่มก็จบแล้ว มีแค่นี้แหละ รถคันนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับผม